สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดื่มแก้วแรกกัน ใช้ชีวิต แบบ เนิบๆ วันนี้ไม่ได้ดื่มตอนกลางวัน เพิ่งจะมาดื่มนี่แหละ จัน แก้วแรกของวันนี้นะคะ เริ่มที่ เจือ ในระหว่างที่ เรา กำลัง ตัดเบียร์จ๋าไปด้วย แล้วก็เป็นการสร้างบรรยากาศสร้างแรงบันดาลใจของเรานะคะ ในการทำงานให้สำเร็จรุ่ร่วง ที่พูดมาทั้งหมดคือข้ออ้าง แค่นั้นแหละไม่มีอะไร เอาแก้วใหญ่ก็ได้ ตอนนี้มันมี ให้อัปเดต Premiere Pro เป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ เรารู้สึกว่ามีฟังก์ชันหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ นั่นก็คือการใส่ เทคในวิดีโอที่ง่ายขึ้น แต่ถามว่ามันช่วยให้เรา ตัดต่อให้เร็วขึ้นไหม ไม่ เพราะว่าขี้เกียจเหมือนเดิม มันเลย ออกช้ามากในแต่ละคลิปนะคะ ทุกคนต้องทำใจนิดนึงเนาะฝ้ายต้อง สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองพอสมควร จากที่เราตัดมา หลายชั่วโมงแล้ว ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะเสร็จ เพราะว่า เหมือนแบบเขาเรียกอะไรตัดไปอ่านไปอ่ะ อ่านหนังสือไปด้วย เล่มนี้ค่ะ เพิ่งเริ่มอ่าน หนามาก ถือว่าเป็นหนังสือที่อ่าน ดีนะคะ หมายถึงว่าอ่านแล้วก็คือมันชวนให้อ่านไปเรื่อยๆ อย่าพูดอะไรเยอะ เพิ่งอ่านไปได้แค่สามบทเองอะ การตัดต่อที่ง่ายสุดสำหรับเราก็คือเอา footage ที่ ถ่าย มาเรียงทั้งหมดก่อนแล้วก็ค่อยมาคัดอีกทีว่า อันไหนช่วงไหนตัดทิ้งช่วงไหน คงไว้ ง่ายปะวะ มีใครมีเทคนิคอะไรง่ายๆไหม Cheers!